อี พี สาม ครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาที่แตะเรื่องของกองทุนรวมอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ใน อี พี สาม เนี่ยเราจะพูดถึง แปด ชนิดนะครับของกองทุนรวมแบบง่ายๆ ที่บอกว่า แปด ชนิดของกองทุนรวมแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าการแบ่งประเภทของกองทุนรวมเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละที่ด้วยนะครับว่าเขาจะแบ่งประเภทแบบไหน ถ้าเอาตามสมาคมกองทุนแห่งประเทศไทยนะครับ <coughs> ประเภทที่เขาแบ่งออกมาเนี่ยมีเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ประเภทนะครับ ผมก็เลยพยายามจะสรุปให้มันเป็นแบบแปดแบบที่เข้าใจได้ง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแปดแบบนี้มันก็คือแตกไปอีก สามสิบ ประเภทก็ทำได้นะครับ อ่ะเรามาดูประเภทแรกกันครับ ประเภท top hit เลยที่คนรู้จักกันเยอะที่สุดในหมู่ของกองทุนรวม ก็คือกองทุนรวมประเภทที่เป็น แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เหตุผลเพราะว่าลดหย่อนภาษีครับ พอถึงสิ้นปี วิ่งหาอะไรก็ได้ที่มันสามารถลดหย่อนภาษีได้ กองทุนรวมก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเขาโปรโมทกันเต็มที่ก็คือ แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ที่ผมยุบสองอันนี้เข้าร่วมรวมเป็นชนิด หนึ่งเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีแล้วคนรู้จักมันในภาพเดียวกันนะครับ แต่จริงๆแล้ว แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันมีเงื่อนไขในการลงทุนที่ต่างกันอยู่ แอล ที เอฟ เนี่ยมันย่อจาก Long Term Equity นะครับ เงื่อนไขในการลงทุนเนี่ย ย้อนกลับไปที่จุดประสงค์ก่อนละกัน แอล ที เอฟ เนี่ยจริงๆเป็นการที่เหมือนกับสนับสนุนให้มีเงินไหลเวียนในตลาดทุน นั่นคือ Long Term Equity แต่การลงทุนเงื่อนไขของมันณปัจจุบันนะครับ ก็คือต้องลงทุนเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีปฏิทิน นะครับ เจ็ด ปีปฏิทิน วิธีการนับนะครับ มันอาจจะเป็นแค่ ห้า ปีกับอีกไม่กี่วัน เพราะว่าเวลาเขานับเนี่ยเขาจะนับที่ปฏิทิน สมมุติว่าเราลงทุนปีนี้นะครับ สองห้าหกสอง เจ็ด ปีปฏิทินที่เราขายได้คือปีไหน วิธีการนับคืออย่างนี้ครับ สองห้าหกสอง ครับ นับ หนึ่ง สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า สองห้าหกหก สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกแปด เราอาจจะลงทุนที่ปลายปี สองห้าหกสอง ก็คือปลายปีนี้นะครับ แล้วไปขายที่ต้นปี สองห้าหกแปด ก็ได้ อันนี้ก็คือไม่ผิดเงื่อนไข แต่ว่า แอล ที เอฟ อะครับ ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วนโยบายที่มันสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ของ แอล ที เอฟ เนี่ย ปีนี้คือปีสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษี แอล ที เอฟ เนี่ย ปีนี้คือปีสุดท้ายที่คุณสามารถทำได้นะครับ อีกกองประเภทหนึ่งก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็คือ Retirement Fund กองนี้ออกมาด้วยจุดประสงค์ที่อยากให้คนที่มาลงทุนเนี่ยเก็บออมเพื่อการเกษียณจริงๆ และเงื่อนไขในการถือกองนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราซื้อเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องถือยาวจนอายุ ห้าสิบห้า ปี และอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้า ปี หมายความว่าถ้าเราไปลงทุนตอนที่เราอายุ ห้าสิบสี่ อย่างน้อยๆ เราต้องถือต่อไปอีก ห้า ปีนะครับ และอันเนี้ยไม่ได้นับปีปฏิทิน นับวันต่อวัน นะครับ เวลาเรานำมาลดหย่อนเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็น แอล ที เอฟ เนี่ยเราลงทุนปีไหน เราลดหย่อนปีนั้น แล้วปีต่อไปถ้าสมมุติว่าเราไม่ซื้อ แอล ที เอฟ ก็ไม่ผิดอะไร แต่ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่างกันครับ เมื่อคุณเริ่มเก็บออมเมื่อไหร่เนี่ยการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ต้องต่อเนื่อง หมายความว่าถ้าคุณเริ่มลงทุนปีนี้เนี่ยปีหน้าคุณก็ต้องลงทุนแต่มันมีขั้นต่ำอยู่ครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือ ห้าพัน บาทแล้วแต่ว่าตัวไหน จะต่ำกว่านะครับเราอาจจะลงทุน ห้าพัน บาทเพื่อให้มัน ยังตรงตามเงื่อนไขก็ได้แต่ถามว่าถ้าสมมติเราขายแบบผิดเงื่อนไขสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เราจะต้องเสียภาษีจากกำไร นะครับแล้วเรายังต้องคืนภาษีที่เราลดหย่อนคืนไปอีก นะครับนี่คืออความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะงั้นหลายๆคนเนี่ย รู้จักแค่ แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็เลยแบบอยากลงทุนเพื่อเก็บออมแต่ว่าไม่ได้เอาไปลดหย่อนภาษีทำให้เราต้องเสียผลประโยชน์เพิ่มเติมก็คือกำไรที่เราจะได้จากการขายเนี่ยเรายังต้องมาเสียภาษีในส่วนของกำไรอีกนี่คือ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ซึ่งประเภทที่สอง อ่ะก็คือกองทุนหุ้น ย้อนกลับไปที่ แอล ที เอฟ นะครับหลายๆคนเนี่ยต้องการจะซื้อ แอล ที เอฟ เพราะว่าหลายคนบอกว่าผลตอบแทนมันดีถ้าถือยาวๆนะครับก็เลยอยากลงทุนใน แอล ที เอฟ แต่ไม่มีลดหย่อนภาษี จริงๆแล้วมันมีกองทุนหุ้นนะครับกองทุนตราสารทุนหรือกองทุนหุ้นเนี่ยก็คือกองทุนที่มีนโยบายไม่ต่างจาก แอล ที เอฟ อ่ะของ แอล ที เอฟ เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป็นกองประเภทที่เน้นลงทุนในหุ้นเป็นหลักหุ้นในไทยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของกองที่เป็น แอล ที เอฟ เนี่ยจะสูง นะครับแต่ว่าในระยะที่เราถือเนี่ยตามเงื่อนไขของมันเนี่ยเท่าที่ผมเคยดูข้อมูลย้อนกลับมานะถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ย มันน้อยมากนะครับจากห้าสิบกองเนี่ยแทบไม่มีกองไหนที่มันขาดทุนเมื่อมองย้อนกลับไปเจ็ดปีปฏิทินเลยนะครับส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะเป็นลักษณะของกองเพื่อการเลี้ยงชีพซึ่งมันจะเป็นกองที่เราต้องถือยาวมากแต่ว่ากองนี้มันดีหน่อยตรงที่มันยืดหยุ่นมันมีนโยบายในการลงทุนหลากหลายเราอาจจะลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำอย่างตราสารหนี้เงินฝากก็ได้หรือเราอยากลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่มีความเสี่ยงสูงมากอย่างการลงทุนใน กองที่มันลงทุนในทองคำ ก็ได้นะครับนั่นคือ แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งถ้าเราต้องการจะเก็บออมจริงๆโดยที่ไม่ได้มองเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับแทนที่เราไปจะไปซื้อ แอล ที เอฟ เนี่ยเราสามารถมาซื้อในกองทุนตราสารทุนหรือกองทุนหุ้นได้ซึ่งกองนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำตามเงื่อนไขเราสามารถขายได้โดยที่กำไรเนี่ยเราไม่เสียภาษีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในกองทุนหุ้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง ซึ่ง โดยตามกฎนะครับของกองทุนประเภทนี้เนี่ยต้องถือหุ้นเนี่ยไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ใครที่สนใจเรื่องของการลงทุนในหุ้นเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยบางทีคุณอาจจะเริ่มจากกองทุนหุ้นก็ได้เพราะว่ากองทุนเนี่ยมันมีผู้เชี่ยวชาญที่มาดูแลเรื่องนี้ก็คือผู้จัดการกองทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งกองทุนหุ้นเนี่ยเนื่องจากเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผลตอบแทนของสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงก็คือหุ้นเพราะฉะนั้นกองทุนหุ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงเช่นกันแต่แน่นอนมันก็มีเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจัดว่าเป็นกองทุนประเภทที่มีความเสี่ยงสูง กองทุนประเภทที่สามครับ กองทุนประเภทนี้ก็คือกองทุนตลาดเงินหรือกลุ่มที่เป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ถ้าเป็นยุคนี้นะครับถ้าสมมุติเราเดินไปฝากเงินธนาคารบางทีเนี่ยทางธนาคารพนักงานธนาคารนะครับก็อาจจะแนะนำว่าคุณอาจจะฝากเป็นกองทุนไหมเป็นกองทุนที่เป็นกองทุนตลาดตลาดเงินหรือเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น นะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลของราคาของกองทุนประเภทนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคาของมันโตขึ้นอย่างต่อเนื่องแทบไม่เห็นว่ามันลบเลยเฉพาะตลาดเงินกับตราสารหนี้ระยะสั้น นะครับเหตุผลเพราะว่ามันลงทุนในสินทรัพย์ประเภทที่ความเสี่ยงต่ำมากก็คือตราสารหนี้ที่อายุต่ำกว่าหนึ่งปี นะครับหรือพวกเงินฝากนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมันทำให้ความเสี่ยงเราต่ำและเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นจะลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยผมแนะนำกองทุนประเภทนี้เลยก็คือตลาดเงินกับตราสารหนี้ระยะสั้น เพื่อที่จะเข้าใจกลไกของการซื้อขายและลงทุนในกองทุนรวมก่อนแล้วเมื่อเราเข้าใจมันมากพอแล้วเราอาจจะขยับไปอยู่ในกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นก็ได้ นะครับ เราพูดถึงกองทุนที่เป็นตลาดเงินแล้วก็ตราสารหนี้ระยะสั้นไปแล้วแน่นอนครับตัวต่อมาก็จะเป็น ชนิดที่สี่นะครับก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้ ระยะกลางและระยะยาว นะครับกองทุนรวมประเภทนี้เนี่ยก็คือกองทุนรวมที่ไปลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุ มากกว่าหนึ่งปี นะครับพอย้อนกลับไปเมื่อ อี พี ก่อนที่เราพูดถึงเรื่องของเจ้าหนี้นะครับเราพูดถึงตราสารหนี้เนี่ยเอ๊ะการลงทุนมันควรจะเป็นลักษณะของเจ้าหนี้สิคือได้ดอกเบี้ย แต่ในลักษณะของกองทุนตราสารหนี้ มันเป็นเชิงของเจ้าของนะครับไม่ใช่เจ้าหนี้เพราะว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในตราสารหนี้ต่างๆแต่สิ่งที่มันตามมาก็คือเราอาจจะมองว่าตราสารหนี้เนี่ยโอเคมันมีดอกเบี้ยนี่มันมีราคาตราสารอยู่มันไม่น่าจะขาดทุนได้ แต่ความเป็นจริงก็คือในเมื่อตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวมันมีอายุสัญญาของมัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระหว่างทางเนี่ยมันมีตลาดรองครับที่สามารถซื้อขายหรือโอนถ่ายมือกันได้ แต่ตราสารหนี้ราคาอาจจะลดก็ได้เหตุผลเพราะ ปกติตราสารหนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ออกมาหนึ่งตัวนะครับมันก็จะมีระยะผูกพันว่าสมมุติว่าดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นระยะยี่สิบปี คำถามคือสมมุติว่าวันนี้วันดีคืนดีธนาคารขึ้นดอกเบี้ยนะครับเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ตะกี้ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันดีมากตอนที่ดอกเบี้ยธนาคาร ศูนย์จุดห้า แต่ตอนนี้อยู่ๆธนาคารก็ปรับดอกเบี้ยขึ้นมามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตราสารหนี้นี้มันก็ดูแบบด้อยค่าลงไปเพราะฉะนั้นคนที่รับซื้อเนี่ยก็จะรับซื้อในราคาที่มันถูกลงนั่นแปลว่าราคาของตัวกองทุนตราสารหนี้มีโอกาสลดได้เหมือนกันในระยะยาว นะครับแต่ความเสี่ยงมันก็ยังไม่สูงเท่าในเรื่องของเป็นกองทุนตราสารทุนหรืออะไรก็ตามเพียงแต่ว่าผลตอบแทนที่เราคาดหวังมันอาจจะลดลงถ้าเราถือ ถ้าเราถือได้ระยะยาวพอ นะครับในกลุ่มนี้ ต่อมาครับกองทุนรวมผสม อันนี้ชนิดที่ห้านะครับตะกี้เราได้ฟังเรื่องของกองทุนที่เป็นตราสารทุนกับกองทุนหุ้นไปแล้วนะครับก็คือมีความเสี่ยงสูงนั่นแหละ แล้วก็กองทุนที่เป็นกลุ่มของตราสารหนี้นะครับกองทุนผสมเนี่ยก็คือการจับ mix รวมระหว่างกองทุนที่เป็นกองทุนหุ้นกับกองทุนกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้ นั่นก็คือสินทรัพย์ที่เขาไปลงทุนเนี่ยเขาจะแบ่งแบ่งสรรปันส่วนนะครับก็คือไปลงทุนในหุ้นด้วยตราสารหนี้ด้วยเพื่อลดความเสี่ยง ซึ่งกองทุนผสมเนี่ย ในตลาดจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับกองทุนผสมแบบ balance หรือกองทุนรวมผสมที่มีการกำหนดสัดส่วนไว้แล้วว่าสัดส่วนที่เขาจะแบ่งนะครับส่วนที่ไปลงทุนในหุ้นหรือส่วนที่ไปลงทุนในตราสารหนี้เท่าไหร่อาจจะหกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบว่าไป กับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ กองทุนผสมแบบยืดหยุ่น อันนี้มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับคือถ้าเป็นกองทุนแบบที่มันกำหนดสัดส่วนที่แน่ชัดแล้วเนี่ย เราพอจำกัดความเสี่ยงมันได้ชัดเจนตั้งแต่เริ่ม แต่ถ้ามันกองทุนที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยสิ่งที่มันทำได้ก็คือมันสามารถปรับลดศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยคือกองทุนผสมแบบยืดหยุ่นเนี่ยอาจจะถือหุ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือวันดีคืนดีก็คือสภาพเศรษฐกิจไม่ดีหุ้นอาจจะราคาตกผู้จัดการกองทุนถ้าเก่งๆอาจจะปรับส่วนที่ถือหุ้นเนี่ยลงมาเหลือน้อยๆแล้วไปถือตราสารหนี้แทน ก็ทำได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการจัดการและการบริหารด้วย ซึ่งการการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยประเภทที่เป็นยืดหยุ่นเนี่ยจัดว่ามีความเสี่ยงสูงกว่าแบบที่เป็นลักษณะของกำหนดสัดส่วนนะครับหรือบางทีอาจจะมีความเสี่ยงระดับเดียวกองทุนหุ้นนั่นเอง แต่หลายคนชอบนะครับเพราะว่ามันเหมือนเราเราเชื่อใจตัวผู้จัดการกองทุนว่าเขาจะบริหารตรงนี้ให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปดูเรื่องของ performance ย้อนหลังนะครับ ต่อมาครับ เราพูดถึงสินทรัพย์ทั่วๆไปที่เราเห็นในตลาดอยู่แล้วทั้งตราสารหนี้ทั้งหุ้นนะครับ มันก็มีกองทุนประเภทหนึ่งที่เราเรียกมันว่ากองทุนสินทรัพย์ทางเลือกนะครับหลายครั้งเราอาจจะเห็นคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือตัวเราเองมีการลงทุนในทองคำบ้างนะครับหรือว่าลงทุนใน อสังหาบ้าง ของพวกนี้มันเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ถ้าเราจะลงทุนเนี่ยมันต้องใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะถูกไหมครับแต่มันก็มีกองทุนประเภทที่ลงทุนในทองคำ น้ำมันอสังหา ซึ่งเราเลือกได้และที่สำคัญคือมันอาจจะใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าแต่อย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่า กองทุนในสินทรัพย์ทางเลือกครับสิ่งที่มันเข้าไปจับเนี่ยมันคือมันเหมือนมันเป็นเฉพาะกลุ่มเพราะงั้นถ้าสมมติว่าภาวะของสินทรัพย์ทางเลือกนั้นๆอาจจะเป็นทองคำหรือน้ำมันเนี่ยมันลงเนี่ย มันแปลว่ามันลงหมด ทั้งโลกนะครับกองทุนนี้ก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ซึ่ง ถ้ากลับไปที่กองทุนหุ้นลองมองว่าเป็นหุ้นนะครับหุ้นเนี่ยมันลงทุนในหลายอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงในกองทุนที่เป็นประเภทหุ้นเนี่ยอาจจะกระจายอุตสาหกรรมได้มากกว่า นะครับแต่นี่ก็คือกองทุนสินทรัพย์ทางเลือกถ้ามีความเชี่ยวชาญมากพอและอยากลงทุนแบบ จำเพาะเฉพาะเจาะจงเนี่ยกองทุนนี้ก็เป็นกองทุนทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ต่อมาครับ ชนิดที่ เจ็ด ก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศนะครับลองนึกภาพนะครับว่าวันนี้ การลงทุนเอาแค่การลงทุนในประเทศของเราเนี่ยบางคนยังมีข้ออ้างเยอะแยะเลยว่าเราไม่สามารถลงทุนได้ด้วยนั่นนั่นนู่นนี่นะครับมีเหตุผลหนึ่ง สอง สาม ถ้าเราเกิดอยากลงทุนในต่างประเทศล่ะ ทีนี้ยากไปอีกนะสมมุติเราอยากลงทุนในสหรัฐญี่ปุ่นจีนเวียดนามหรือ เอ อี ซี ก็ได้ครับ เอ อี ซี รอบๆรอบๆประเทศเราเนี่ยครับเราจะทำได้ยังไง มันก็อาจจะทำได้โดยการที่ไปเปิดบัญชีต่างประเทศซื้อหุ้นต่างประเทศแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนทั่วไปคงทำได้ยากครับแล้วก็มันอาจจะมีเรื่องของสินทรัพย์ที่ต้องใช้ค้ำประกันด้วย แต่จริงๆเราสามารถลงทุนผ่านกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศได้ นะครับสิ่งที่กองทุนรวมประเภทนี้ลงทุนเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่นะครับก็จะไปลงทุนในกองทุนรวมที่อยู่ในต่างประเทศนะครับแต่จัดตั้งขึ้นมาเป็นกองทุนรวมในไทยเพื่อให้สะดวกในการซื้อขายนะครับกับนักลงทุนบ้านเรา แต่โอเคว่าสิ่งที่มันจะ เพิ่มมากขึ้นก็คือกองทุนต่างประเทศมันก็จะมีการค่าฟรีการจัดการของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากองของเราเนี่ยไปลงทุนในกองต่างประเทศด้วยก็จะโดนฟรีสองต่อ แต่สิ่งที่เราได้มาคือความสะดวกสบายถ้าเราต้องการจะลงทุนในต่างประเทศผ่านกองทุนบ้านเรา ซึ่งเงินลงทุนมันก็ยังไม่ได้สูงอยู่ดีนะครับ สุดท้ายแล้วครับกองทุนชนิดที่แปดนะครับก็คือกองทุนที่ลงทุนในหน่วยลงทุนหรือกองทุนที่ลงทุนในกองทุนรวมอีกทีนั่นเอง ฟังดูแปลกๆนะครับภาษาอังกฤษมันชื่อว่า Fund of Fund นั่นแปลว่าทำไมคือทำไมกองทุนรวมยังต้องลงทุนในกองทุนรวมอีกล่ะ เป็นเพราะว่าหลายๆครั้งคือ กองทุนรวมแบบ แต่ละกองก็มี performance ของมันนะครับซึ่งมันก็เกิดกองทุนนี้มาเพราะว่ามองว่าเราอยากกระจายความเสี่ยงบนกองทุนที่ดีหลายๆกองนะครับมันก็เลยเกิดมาเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหน่วยลงทุนอีกทีนึง นะครับก็เป็น แปด ชนิดกองทุนที่แบบง่ายๆนะครับซึ่งทุกแบบเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถแตกย่อยได้มากกว่านี้ขึ้นอยู่ว่าเราใช้ประเภทแบบไหนแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ อี พี ตอนที่เราคัดเลือกกองทุนนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะเลือกชนิดแบบไหนมากกว่านะครับ เรามาสรุปตอนท้ายกันนะครับว่าแปดชนิดแบบง่ายๆเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มจากกองทุนแรกเลยนะครับก็คือกองทุนประเภทที่เป็นใช้ลดหย่อนภาษี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับกองทุนชนิดที่สองก็คือกองทุนตราสารทุนหรือกองทุนหุ้นจะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นบ้านเรานะครับกองทุนชนิดที่สามเนี่ยเป็นกองทุนความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งเราสามารถบางครั้งเราสามารถใช้ในการพักเงินแทนการฝากเงินธนาคารก็ได้ก็คือกองทุนรวมประเภทที่เป็นกองทุนรวมตลาดเงินหรือตราสารหนี้ระยะสั้น กองทุนรวมประเภทที่สี่นะครับก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางถึงตราสารหนี้ระยะยาวนะครับก็เป็นกองทุนที่ความเสี่ยงอาจจะกลางๆนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการถือครองระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันสามารถซื้อขายในเวลาทำการได้ไหมทำได้นะครับ กองทุนชนิดที่ห้าสำหรับคนที่ต้องการแบ่งสรรปันส่วนผ่านกองทุนกองเดียวไปเลยนะครับที่ต้องลงหุ้นด้วยตราสารหนี้ด้วยกองทุนประเภทนี้ก็คือกองทุนผสมซึ่งแบ่งเป็นสองแบบก็คือกองทุนผสมแบบที่กำหนดสัดส่วนและกองทุนแบบยืดหยุ่นก็คือปรับได้ศูนย์ถึงร้อย นะครับ กองทุนประเภทที่หกก็คือกองทุนประเภทสินทรัพย์ทางเลือกซึ่งกองทุนนี้จะลงทุนในทองคำน้ำมันหรืออาจจะเป็นอสังหา ก็ถ้าเรามีทางเลือกที่เราแบบอยากจะลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆแต่ยังไม่อยากลงทุนกับมันโดยตรงนะครับเราอาจจะมาลงทุนผ่านกองทุนสินทรัพย์ทางเลือกก็ได้เช่นกัน นะครับตัวที่เจ็ดนะครับก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศ หลายคนอยากลงทุนในต่างประเทศแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเราสามารถเริ่มที่กองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศได้ นะครับและตัวที่แปดก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในหน่วยลงทุน อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่เราสามารถเลือกได้นะครับถ้าสมมติว่าเรามองว่าเรามีหลายกองที่จะที่จะลงแล้วมันมีกองที่ตอบโจทย์เราพอดีนะครับและนี่ก็คือแปดชนิดกองทุนแบบง่ายๆหลายๆคนอาจจะรู้จักแค่ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หลายๆคนอาจจะรู้จักแค่กองหุ้นแต่วันนี้เรารู้จัก เกือบทุกแบบแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ ในเมื่อเรารู้ว่ากองทุนรวมเนี่ยมันลงสินทรัพย์ได้เยอะขนาดนี้ผมเลยมองว่ากองทุนรวมเนี่ยสำหรับผมเองนะผมมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้นเพราะว่า ในการเรียนรู้อะครับ เราอาจจะไม่เข้าตรงไปหาสินทรัพย์ประเภทที่เสี่ยงมากตั้งแต่แรกแต่เราอาจจะเริ่มจากการที่เรามาเรียนรู้จากกองทุนที่มีผู้จัดการกองทุน อคอยคัดสรรคอยคัดเลือกตัวสินทรัพย์ที่ลงทุนให้ได้แต่ถ้าเราอยากเรียนรู้ที่จะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เฉพาะจริงๆเนี่ย พอเราได้เริ่มลงทุนตรงนี้เราก็จะเริ่มมีความรู้มากขึ้นและเราจะศึกษามากขึ้นในวันหนึ่งเนี่ย มันก็โอเคกับการที่คุณจะเอาตัวเองเข้าไปลงทุนในสิ่งที่คุณชอบมากกว่านะครับและนี่ก็คือแปดประเภทกองทุนแบบง่ายๆนะครับผม
พักค่ะ